ป๊า มันก็เกินไป นี่แน่ จะแตก จะแตก <laughs> เฮ้ย ออกมา โอเค มื้อนี้เฮาสิมาสุ่มชุดนี้เนาะ มีอยู่ 24 ตัว แล้วก็มีอยู่ 24 บัตร แล้วก็มีเงินเท่านี้เนาะ มีเหรียญ F เท่านี้ แล้วก็มีตัว F 24 ตัว แล้วก็มี 24 บัตรนี่เนาะ เฮาสิมาสุ่มชุดนี้ เพื่อเฮาสิลงไปเล่นในมื้อนี้ มาลุ้นกันว่ามันสิได้หรือบ่ได้ ถ้าได้ก็คือได้ลงเล่น ถ้าบ่ได้ก็คือบ่ได้ลงเล่น ภายในเงิน 280,000 ตัวนี้ แล้วก็ตัว 24 ตัว อัน 24 ตัวนี่ หรือว่าบัตร 24 บัตร อันนี้บัตร F เนาะ 12 ครั้ง ไป 12 ครั้ง แล้วเฮาสิมาກົດໄປສີ່ຄັ້ง หลังจากนั้นเฮาสิมาลุยเงินต่อเนาะทุกคน ไป เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลา เฮาสิมาสุ่มกันเลยเนาะทุกคน อย่าลืมคอมเมนต์มาว่าทุกคนเบิดกันเหรียญ F นี่เบิดเท่าใด แล้วก็บัตร F นี่เบิดกันเท่าใดเนาะทุกคน ไป เริ่มจาก 10 ไปก่อนเลย เริ่มไปก่อน ปึ๊บ สีเหลืองทองมาแล้ว โอเค แต่อันนี้ยังแรกๆ เนาะ แรกๆ ไปทีละครั้งบัดนี้ อย่าลืมนะ ตัวเฮาสิไปไวๆ เลยเนาะ เฮาสิสุ่มไวๆ เลย มันต้องออก มันต้องออก เพราะเฮาเคยสุ่มมาแล้ว เบิดเงินไปอยู่ 20,000 ปลาย 20,000 ปลาย F เนาะ มา มันต้องออกแน่นอน เฮาสิไปยาวๆ ไวๆ เพื่อบ่ลุ้นกันนะ บ่ลุ้นนะ ไปยาวๆ เลย ไวๆ สีเหลืองทองมาแล้ว โอเค เหลือบัตรหนึ่ง โอเค เหลือตัวหนึ่ง จบ อ่ะ ทุกคน มาลุ้นกันทีละ 10 ทีละ 10 ว่าชุดนี้มันสิออกหรือบ่ออก ลุ้นไปเรื่อยๆ ทุกคน ยาวๆ เลย ยาวๆ บ่ต้องพัก บ่ต้องผ่อน ตานี้ก็แมว ตานี้ก็แมว ไปอีก บ่ต้องพัก บ่ต้องผ่อน ไปอีก แมว แมว ไปอีก แมว แมววัด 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 โอ้ย แนวใดก็หมด เงิน 200,000 เหรียญ F นี่ เงิน 200,000 F นี่ แนวใดก็หมด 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 มา เพื่อชุดเดียวอันนี้เฮาทำได้ เพื่อชุดเดียวอันนี้เฮาทำได้ ชุดเดียวอันนี้เฮาทำได้ ชุดเดียวเฮาทำได้ ไปเรื่อยๆ ไป ชุดเดียวเฮาทำได้ ป๊า มันก็เกินไป นี่แน่ เฮ้ย หมดไปเท่าใดวะ ทุกคน มาสรุปนำกัน เบิดไปเท่าใด มันคือแบบบ่มีสีเหลืองทองเมื่อกี้นี้ เพราะว่ามันไวโพดบ่วะ ทุกคนไปรีเบิ่งเด้อ ว่ามาสรุปกันเลยว่ามันสิหมดเท่าใด ปึ๊บ นึกว่าสิบ่ได้เล่นแล้วมื้อนี้ นึกว่าสิบ่ได้เล่น อ๋อ เบิดไป 36,000 เหรียญ F เนาะทุกคน หมดไป 36,000 F <laughs> เบิดหลายอยู่ อันนี้ โอเค เต็มชุดเนาะทุกคน มา มื้อนี้เฮาสิมาใช้ตัวละครแคลรี่ เกมตึง เกมนี้เกมตึง บอกได้เลยเกมตึง โอ้โห เด็กแว้นเด็กสก๊อย มา ເວີຍ ທີມເຮົາມີທ່າມັງກອນກິນໝີ່.
สู้อย่างมีสไตล์
ໂອເຄນະທຸກຄົນ ເຮົາຊິບໍ່ເປີດໄມຈົນກວ່າເພື່ອນຈະເປີດໄມ. ທີມເຮົາມີທ່າມັງກອນກິນໝີ່ ແລ້ວກໍທ່າມ້າ.
ตรงนั้น
เพื่อนสั่งแล้ว เพื่อนสั่งแล้ว เฮ้ย เพื่อนโดดว่ะ. ໂອເຄ ເພື່ອນລົງໃສເຮົາລົງຫັ້ນເນາະ ເພາະວ່າເຮົາມາຣີວິວຊຸດມື້ນີ້ນະ ເຮົາມາຣີວິວຊຸດເນາະ. ຢ່າງເທ່ເລີຍອະຊຸດນະ ອອກສີເຫຼືອງໆ ແລ້ວກໍມີສົ້ງອັນນີ້ມາ ແບບມີໝວກ. โอ้โห ไม่เอา
ศัตรูอยู่ข้างหน้า
ມາ ເໝືອນກັບຊິມີຄົນຢູ່ທາງເທິງ. ໂອເຄ ຕອນນີ້ເຮົາລົງກັບທ່າມັງກອນກິນໝີ່.
Got a gun.
สกิลคูลดาวน์อยู่
โอเค มา โอ้ย สวย ได้มาแล้วหนึ่งบอก กดตายดิเพื่อน
ขอบคุณนะ
ເອົາ ຊຸບໄດ້. ເອົາ ເຮີ້ຍ ທ່າມັງກອນກິນໝີ່ໃຄວະນີ້. ເຮີ້ຍ ຄົນລົງໂຄດຫຼາຍເລີຍ.
Need money for items.
ມັນຕາມມາ ເຮົາໄປຍິງລະເບີດມັນ. ແມ່ງ ແຕກ. ເອົ້າ ເຮີ້ຍ ອີຫຍັງວະ? ໂອ້ຍ
I wish I could freeze time.
ບໍ່ຍອມ ບໍ່ຍອມ.
Capturing the defense airdrop.
มึงพลิก มึงพลิก โอ้โห เพื่อน มึงพลิกโคตรมันเลย มันจัดเลย มึงพลิกน่ะ โอ้โห หยิบปืนผิดเมื่อกี้ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว กะว่าจะแอคสักหน่อย
สกิลคูลดาวน์อยู่
ถ้าเป็นวูบล่ายิงอะเรียบร้อย แตก ไม่แตกว่ะ เดี๋ยวพี่เอง พี่เอง แตก เครื่องแตก สวย มีคนมา มีคนมา โอเค ถ้าเพื่อนไม่มาช่วยนะเรียบร้อยเมื่อกี้
ของอยู่นี่
นี่ไง เจอคนแล้วว่า ตรงงนหินหรือเปล่า ใจตัวเอง หิวคิวอะครับตัวเอง ใครจะทนหมอกเร็วกว่ากันตัวเอง จะเตะ จะเตะ
ไปทำงาน
<laughs> เฮ้ย ออกมาทำอะไรครับตัวเอง ไม่ได้ฟาร์มเลย จะตายหมอก โอเคไม่เป็นไร กว่าจะได้คิวออกมาตั้งนาน นี่ไงรถ เรียบร้อย เฮ้ย ใครวะ นึกว่าคน หลบไปดิรถ ใครเปิดของไม่ให้มันฉุดเลย แม่จะเอียดตัวเอง ทำอะไร ครับตัวเอง
Hit him with senses shockwave.
พบศัตรูแล้ว
ไอวอลมิจิต ดัน ไม่ดันข้างบนนะ ดันข้างล่าง จะหนีไปไหนตัวเอง หนีเหรอ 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 ใครยิงข้างหน้าตัวเอง จะชุบเพื่อนเหรอ จะชุบเพื่อนเหรอ ไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีของเลยครับตัวเอง นี่ไง จะหนีไปไหนครับตัวเอง โอ้ย โอ้ย ไอโว อุ้ย